ไหนแก้มแก้มแก้มนกไหนแก้ม แก้ม ตาไหนตา ตาหูหูหู ผมผมผม ผม หัวเข่าหัวเข่าหัวเข่าไหนหัวเข่า
เท้า
เท้าเท้า
เท้า
หัวเข่าส่วนหัวเข่าเล่าเรียกว่านี้ใช่ปะ เพื่อนนกมาหาไหน
บอล
เตะบอล เตะบอลเหรอ อยู่ไหนแล้ววะ
บอล
อยู่ไหนอะ ไปไหนแล้วไม่รู้ว่าบอลอะ
มีเจ้า แม่แม่
ฟิว
แม่แม่
แบมแบมไม่มาแล้วแบมแบมไปเที่ยวไหนเนาะ แบมแบมไม่มาหานกเลยแบมแบมไปเที่ยวไหนเนาะ มีแต่ฟิวเนาะฟิวมาหา ฟิวมาหาแบมแบมไม่มาเลย
ไอหมาไปสัตว์ไปสัตว์